เปิดโฉมหน้านักข่าวสาวช่องดังค่ะ ผู้ที่อยู่เบื้องหลังการเกลี้ยกล่อมให้น้องนิ่มนะคะ ก็คือแม่น้องต่อเนี่ยออกมาพูดความจริงก่อนที่จะมีการสารภาพบาปค่ะ จากกรณีที่หลายๆคนกำลังติดตามอยู่ณขณะนี้นะคะ ก็คือนางสาวนิ่มหรือว่าแม่ของน้องต่อนะคะ ที่เป็นแม่ของเด็กชายวัยแปดเดือน เธอเนี่ยออกมายอมรับสารภาพกับบุคคลภายนอกว่าตัวเองเนี่ยนำลูกไปโยนทิ้งในแม่น้ำห่างจากบ้านพักไม่ไกลมากนักค่ะต่อมานะคะทางด้านของชุดสืบสวนสอบสวนค่ะเขาก็มีการเชิญตัวแม่ของเด็กเนี่ยมาที่สถานที่แห่งหนึ่งค่ะ เพื่อที่อยากจะซักถามข้อเท็จจริง แล้วก็มีการนัดสหวิชาชีพร่วมสอบสวนด้วยนะคะ ก่อนที่จะมีการแถลงอย่างเป็นทางการอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งค่ะ ทีนี้ค่ะทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยก็เบื้องต้นได้มีการแจ้งข้อหาทั้งหมดสามข้อหานะคะ หลังจากที่มีการสอบปากคำนานถึงหกชั่วโมง พร้อมกับมีการคุมตัวน้องนิ่มเนี่ย ไปส่งที่ศาลเยาวชนและก็ครอบครัวจังหวัดนครปฐมทันทีค่ะ ข้อหาแรกเลยค่ะคือหนึ่งกระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายนะคะ สอง ซ่อนเร้นย้ายหรือหรือว่าทำลายนะคะ เพื่อปิดบังการตายหรือเหตุแห่งการตาย สาม ค่ะ แจ้งความเท็จต่อเจ้าพนักงานก่อนที่ต่อมาจะมีการประกันตัวนิ่มไปในวงเงินสัก เก้าพัน บาท ในห้วงเวลาช่วงค่ำนะคะ แล้วล่าสุดค่ะต้องบอกว่า ไอ จี ของ จี จี underscore ซี เอช เจ็ด นะคะ ได้มีการโพสต์ภาพของผู้สื่อข่าวรายหนึ่งค่ะ กับน้องนิ่มแม่ของน้องต่อนะคะ ได้มีการเขียนแคปชั่นระบุไว้ด้วยนะคะว่ายกเครดิตให้นางวิภาดานิ่มทองนักข่าวร่างอวบที่มีการช่วยเกลี้ยกล่อมให้แม่น้องต่อเนี่ยรับสารภาพว่าทิ้งลูกตัวเองไม่ดราม่านะ บางคนอาจจะมองว่าทำเกินหน้าที่หรือไม่ แต่บางครั้งเนี่ยเอาจริงๆแล้วถ้าเหยื่อหรือว่าผู้ต้องหาเนี่ยเขารู้สึกไว้ใจใครก็เลือกที่จะเปิดปากสารภาพกับคนนั้น แถมนางเองเนี่ยก็มีการประสานให้ตำรวจทราบนะ ไม่ได้มีการทำโดยพลการด้วย thank you นะยูเก่งมาก เอ่อ จบอีกหนึ่งคดี เขาก็ออกมาโพสต์ข้อความนี้นะคะ เพื่อที่อยากจะชื่นชมนักข่าวคนดังกล่าวค่ะ จากนั้นนะคะ พอหลังจากที่เรื่องราวถูกเผยแพร่ออกไป ชาวเน็ตเนี่ยก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นมากมายค่ะ บางคนบอกว่าเฮ้ยเนี่ยเป็นเพราะนักข่าวหรือเปล่าไหนบางช่องเขาบอกว่าสารภาพเพราะว่าหมอดูไง บางคนก็มองว่าเออเรื่องนี้เนี่ยมันน่าเศร้าจริงๆนะ สงสารเด็กที่สุดเลยที่เกิดมามีแม่แบบนี้ บางคนก็ชื่นชมนักข่าวนะคะ บอกว่าอยากจะปรบมือให้นักข่าวรัวๆเลย เขาคงไว้ใจนักข่าวคนนี้มากๆจริงๆแหละอะไรประมาณนี้ค่ะ